สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิชวนพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้มผัด ในต่างแดนนะจ๊ะ แซ่บๆหอมๆนะจ๊ะ เข็ดบ่หลับมาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นพิมพ์ก็สิมีกะทิกระป๋องนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตั้งไฟ ตั้งไฟปกตินะจ๊ะ ไฟ กลางๆจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์สิเอาน้ำล้างจ้ะ พิมพ์ก็สิมีน้ำเปล่าเตรียมไว้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาใส่ ล้างกระป๋องของเขา ลงไปจ้ะ ถ้าไผมี กะทิ กล่องหรือว่ากะทิแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะ ก็สิแซ่บกว่านี้จ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเอาใบเตยลงใส่ เฮาสิ เฮาสิต้มให้เขา เดือดจักหน่อยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวของพิมพ์ใส่ข้าวเหนียวสองแก้วกินน้ำเนาะจ้ะ พิมพ์ใส่สองแก้วกินน้ำแล้วก็แช่แล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ แช่ไว้จักหกเจ็ดชั่วโมงจ้ะพี่น้อง แล้วก็ล้างสามน้ำ น้ำเขาก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพิมพ์ก็สิล้างแบบนี้แล้วพิมพ์เดี๋ยวรอให้น้ำกะทิ เริ่มร้อนเริ่มเดือด เดี๋ยวพิมพ์สิเอาข้าวลงผัดจ้ะ รอให้หม้อเดือดก่อนจ้ะพี่น้อง หลังจากหม้อเราเริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเอาเกลือ ลงใส่จัก ประมาณ ครึ่งช้อนชาก่อนจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาข้าวที่เรา เตรียมไว้ ลงมาผัดในน้ำกะทิจ้ะ สำหรับไฟตอนนี้พิมพ์ใส่เป็นไฟกลางจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิผัดไปเรื่อยๆ ผัดรวมกันกับใบเตยหอมจ้ะพี่น้อง ผัดไปให้เขาสุก ระหว่างเราผัด เราก็ผัด คนไปตลอดจ้ะพี่น้อง อย่าหยุดมือเดี๋ยวเขาสิไหม้ก้นหม้อ เราก็เบิ่งเอาเนาะจ้าว่า ไฟเราแรงเกินไปบ่ ถ้าไฟเราแรงเกินไปเราก็ปรับลงจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเติมน้ำลงไป ทยอยเติมลงไปเรื่อยๆ ผัดไปให้ข้าวเริ่มสุกจ้ะ หลังจากน้ำแห้งแล้วพิมพ์ก็สิเติมน้ำลงไปอีกรอบหนึ่งจ้ะ น้ำทั้งหมดพิมพ์ใส่ไป สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจ้ะ พิมพ์ก็สิผัดให้ข้าวสุกก่อนจ้ะ แล้วก็สิเติมน้ำตาลทรายจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิเช็กเบิ่งเนาะจ้าว่าข้าวเราเริ่มสุกยังให้มันเหลือแกนกลางเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วผัดให้เข้ากัน หลังจากเราผสมน้ำตาลทรายเข้ากับข้าวของเราเรียบร้อยแล้ว น้ำก็แห้งงวดลงแล้ว พิมพ์ก็สิใส่นี่เลยเนาะจ้ะ กลิ่นวานิลาน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลกลิ่นวานิลาเนาะจ้ะ ผสมให้เข้ากันดี ก็สิตักแบ่งข้าวออกจากครึ่งหนึ่ง ใส่ถั่วแดงหนึ่งแก้วกินน้ำแช่ไว้ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาถั่วแดงที่พิมพ์แช่น้ำไว้หกเจ็ดชั่วโมงแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มให้ถั่วแดง พอถั่วแดงสุกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสเนาะจ้ะ แล้วก็เอามาใส่กับข้าวที่เราเตรียมไว้ ถ้าเราบ่ล้างหลายๆน้ำมันสิเฮ็ดให้ขนมเราแดงเด้อจ้ะเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมห่อจ้า
พี่น้อง
พิมพ์ก็สิใส่เป็นกล้วยหอมคือเก่าจ้า สำหรับกล้วยหอมมื้อนี้ใส่ไปแค่สองหน่วยกว่าๆเนาะจ้ะ สำหรับห่อ มื้อนี้ก็ใส่เป็นกระดาษไขคือเก่าจ้ะ กระดาษไขสำหรับรองขนมจ้ะ ใส่สองชั้นซ้อนกันจ้ะ เขาจั่งสิบ่เปื่อยเวลาเรานึ่งจ้า ตัดกล้วยชิ้นขนาดตามภาพเลยจ้า แล้วก็ก่อนสิตัดก็ดึงเส้นกล้วยออกก่อน มันสิบ่เฮ็ดให้ข้าวต้มเราฝาดจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิเอาไปห่อจ้า เวลาเราห่อแล้วก็เอามามัด มัดก็อย่าให้แน่นจนเกินไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้ข้าวต้มผัดเราแตกได้จ้ะพี่น้อง ห่อเสร็จแล้วก็สินำเอาไปนึ่ง พอนึ่งพิมพ์ก็สิใช้เวลาสามสิบนาทีจ้ะก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนข้าวต้มสุกจ้า นี่จ้ะ น่ากินจังเลยจ้าพี่น้อง อืมสวยงาม เบิ่งจ้าพี่น้อง มันพอบักพร้าวจ้ะพี่น้องพอ พอบักพร้าวมันเลยมันหยาบหยาบเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งไกลๆจ้ะ น่าแซ่บบ่จ้า เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้เบิ่งจ้ะ
จ้า
อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง มันหวาน แซ่บ อันนี้แบบบ่ใส่ถั่วจ้ะ แซ่บ หอม หอมแซ่บจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า